ครับ ใส่เอาไว้ครับ โดนอะไรครับ โดนเต่าครับพี่น้อง โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ เต่าเดินมาโดนครับ โดนขาครับ โอ้ สุดพิสดารครับ โอ้ สงสารเลย โดนได้ไงอะ เดินมายังไงเนาะนี่ นึกว่าโดนอันนี้ครับ ตัวสีแดงครับ ที่ไหนได้ครับ โดนคุณเต่าครับ โอ้ สงสาร ใส่กับหนูครับ แต่โดนตัวนี้ครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ เดินมาได้ไงเนาะนี่